พาทุกคนมาดูบรรยากาศ ในสวนน้อย วันนี้มีอะไรแปลกใหม่ไหม พาทุกคนมาดู แปลกใหม่ก็ตรงนี้ค่ะ มีการเอาหิน เอาหินมาเทพื้นนะคะทุกคน เอาหินมาเท ให้มันแบบไม่แฉะเนาะ ไม่ให้พื้นมันแฉะนะคะทุกคนคะ แล้วก็โกสนงามค่ะทุกคน แต่ว่าโดนช่วงนี้จะโดนหนอนกินแทะใบแหว่ง ตัดตัดออกไปแล้วก็เขาก็มากินอีกค่ะ มีหนอนนะเนาะ ก็พยายามเอาตัวหนอนออกไปทิ้งค่ะทุกคน หนอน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 ผีเสื้อนะคะ หนอนผีเสื้อค่ะทุกคน ก็จะพาทุกคนมาดูโกสน โกสนให้ดอกอีกแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมคะ นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยดอกเขาค่ะ แล้วก็มีอีกหลายช่อเลยนะทุกคนที่เป็นดอกน่ะ บรรยากาศของ ของสวนวันนี้เนาะนี่ค่ะ โกสนที่เป็นดอก แปลกประหลาด เกิดมาอายุจะหกสิบปีแล้วมาเห็นที่นี่แหละจ้าดอกโกสนเนี่ย ทุกคนเยอะนะคะ ทุกคนเนี่ย เยอะนะ หลายช่อจ้าเขาเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะแตกเนาะ ใกล้ใกล้วันจะหวยออกก็จะเป็นอย่างนี้ทุกทีค่ะทุกคน พอหวยออกไปแล้วก็โรยจ้าเอาจริงๆนะ มันมันมีแบบนี้จริงๆนะทุกคน แล้วก็กวักมรกตเพาะไว้หลายกระถางอยู่จ้า แล้วก็อะไรนะที่พี่จุ๊บลงคลิปที่แล้วคลิปเมื่อวานก่อนนะดอกไม้ดอกพุทธแคงค่ะทุกคน พุทธแคงก็มีหลายกระถางอยู่นะ ที่ที่ชำไว้เนี่ยเนี่ยค่ะทุกคนเนี่ย เนี่ยพุทธแคงดอกเขาจะหอมหอมละมุนละไมเนี่ยชำไว้อยู่เป็นสิบกระถางแหละจ้ะเนี่ยพุทธแคงทั้งนั้นเลยค่ะ หอมละมุนละไมหอมยามเย็นอย่างชอบเลยค่ะทุกคนป้าจุ๊บชอบกลิ่นของดอกดอกพุทธแคงนะ ไม่ใช่ว่าเราสูดดมกลิ่นเขาทุกวันนะ แต่มันหอมจริงๆอ่ะ ไม่รู้จะบอกยังไงเนาะ ก็จะพาทุกคนดูดูต่อเนาะ นี่ งามงามจ้าภูด่าง งามบะล่ำบะเหลืองามคัก พาทุกคนดูน้องเป็ด มาค่ะหนุ่มน้อย หนุ่มน้อยเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมาที่นี่ วันเย็นวันอาทิตย์เขาก็จะกลับจังหวัดตราดศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาก็จะมาที่นี่แหละจ้า มาที่จันทบุรี ก็จะพาทุกคนดูบรรยากาศ ในสวนในบ้านรอบๆรอบนี้เนาะ บ้านที่ไม่มีคนอยู่น่ะก็ เหมือนเดิมค่ะทุกคนเสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนมาทำความสะอาด ตอนนี้ก็มีนะคะทุกคนรถจอดอยู่หน้าบ้าน สองคันหมายถึงว่าเจ้าหน้าที่เนาะ มาทำความสะอาดให้เขาเพราะว่า จะไม่มีคนอยู่แต่ว่าก็ยังมีคนมา ตัดไม้ตัดแต่งกิ่งไม้ให้อยู่ค่ะเพราะว่าถ้าปล่อยมันก็จะรกเนาะมันก็ยิ่งจะ ดูน่ากลัวเข้าไปอีก ลมเอื่อยๆค่ะทุกคนลมเอื่อยๆลมว่อยๆจ้ามันจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ เนี่ยจ้า มันจะเข้าหน้าหนาว ตรงข้ามเนาะมันมีต้นไม้เยอะเนี่ยก็จะมี กระรอกนกนะเยอะเยอะค่ะทุกคน เต็มหมดจ้าตอนเช้าๆเนี่ยวิ่ง เกาะตามต้นไม้ ให้ได้เห็นอยู่ตลอดจ้า ตอนนี้ก็ลมพัด เอื่อยๆทุกคนจะเห็นยอดไม้เนาะ ยอดไม้ปลิว แกว่งไกวนะคะทุกคนคะ ก็บรรยากาศวันนี้ที่นี่ ร้อนค่ะฝนไม่ตกค่ะทุกคน เหมือนจะตกแต่ก็ไม่ตกจ้าที่จันทบุรี เหมือนจะตกแต่ก็ไม่ตก ดีแล้วล่ะค่ะเพราะว่าซักผ้าเยอะเดี๋ยวผ้าไม่แห้งจ้าขี้เกียจเอาไปเข้าเครื่องอบ เข้าเครื่องอบนะผ้ายับ ยับมากเลยค่ะทุกคนยับ ยับจน คนเราเรารีดเราก็ไม่อยากจะรีด <laughs> เนาะมันยับมันเยินนะคะทุกคนคะ งามงามจ้าได้ฝน เมื่อวันเมื่อสองสามวันที่แล้วอะถอนค่ะป้าจุ๊บถอนทำความสะอาดตอนที่ขัดพื้นทางเดินนะคะทุกคนขัดพื้นเนี่ย ถอนออกไม่งั้นมันเยอะไปจ้ะมันแน่นแล้วมัน มันแน่นมันงามอยู่แต่ว่ามันใบไม่ใหญ่มันใบเล็ก ไอ้ไอ้พวกเนี้ยนะคะ มันกีบเล็กใบเล็กก็เลยถอนค่ะ อันนี้ก็งามงามพุดนี่ค่ะ แมนบ่ฮึแมนพุดอยู่บ่ล่ะ ข้อยก็เว้าแต่ว่าดอกพุดดอกพุดอยู่ตลอดแต่ว่าก็บ่รู้ว่ามันเป็นดอกพุดบ่บุล่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนค่ะที่แวะมาส่งกำลังใจเดี๋ยวป้าจุ๊บขออนุญาตจบคลิปก่อนเด้อเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกคนขอให้ทุกคน ที่เข้ามารับชมคลิปสุขภาพแข็งแรงพลานามัยสมบูรณ์ร่ำรวยเงินทองนะคะทำอะไรก็ขอให้ได้ ดังใจหมายเฮงๆปังๆ ทำคลิปก็ขอให้ วิวหลักแสนหลักล้านนะคะทุกคน ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจอยู่ตลอด ขอบพระคุณในน้ำจิตน้ำใจในมิตรภาพที่สวยงาม หยิบยื่นให้กับป้าจุ๊บชาแนลนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เหมือนฝนจะตกค่ะทุกคนแต่ก็ ไม่แน่ใจจะตกไหม เพราะว่าท้องฟ้ามันก็ยัง ยัง โล่งโปร่งอยู่ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ น้องเป็ดค่ะทุกคน มอง มองผ่าน รั้วบ้าน มอง น้องหมาบ้านตรงข้ามค่ะทุกคน แต่ว่าเขายังไม่ได้เปิดประตูให้ออกมา เจ้าเป็ดก็เลยนอนนอนมอง นอนมอง ถ้าเขาออกมาเขาก็ เห่ารับกันค่ะทุกคน ทั้งหมาทั้งแมว มาบ้านโน้นนะคะ บ้านที่มีต้นตีนเป็ดนะคะ แต่ว่า สายแล้วเขายังไม่ออกมาค่ะทุกคน เป็ดนอนรอ